สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยครับอยู่กับผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตามาฝากกันในแต่ละค่ำคืนนะครับดังนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราก็ไปที่ LINE แอดพักยก77ตามด้านล่างนี้เลยครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับก็ยังเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 4 ในแต่ละกลุ่มครับไปเริ่มที่เวลา 5:45 ในกลุ่ม B แอตเลติโกมาดริดจากสเปนจะเปิดบ้านเจอกับคลับบูชจากเบลเยียมครับแอตมาดริดเนี่ยจมบ๊วยของตารางนะครับมี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้คลับบูชมา 0-2 นะครับล่าสุดลงเล่นในลาลิก้าครับเปิดบ้านชนะกิโรนามา 2-1 ครับสภาพทีมถือว่าเริ่มสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับยังขาดมาโกสยอเรนเต้มิดฟิลด์ครับที่เหลือเนี่ยตัวหลักๆโกเก้คุมตรงกลางแนวรุกเนี่ยคาดว่าตัวสำรองในเกมกับกิโรนาจะกลับมาหมดนะครับไล่ตั้งแต่เจ้าเฟลิกโตมาเลอมารวมไปถึงอัลบาโรโมราต้าลงล่าตาข่ายในขณะที่คลับบูชนำเป็นจ่าฝูงแบบเซอร์ไพรส์ครับชนะ 3 นัดรวด 9 คะแนนเต็มแต่ว่าฟอร์มในลีกไม่ดีครับแพ้คาบ้านกับเวสเตโลมา 0-2 นะครับเดดิกโบยาต้ากองหน้ายังเจ็บลงไม่ได้นะครับกองหน้าจะเป็นคามาโซวาครับกองหน้ากาหน้าเล่นกับฟรานชุย่าหัวหอกชาวสเปนนะครับแน่นอนก่อนเกมแอตเลติโกมาดริดถูกยกให้เป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับเอาง่ายๆถ้าอยากจะเข้ารอบเกมนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับและผมไม่เห็นเหตุผลที่แอตมาดริดจะไม่ชนะในเกมนี้เลยครับผมว่าเกมนี้เล่นในบ้านดูแล้วอย่าว่าแต่ชนะประตูเดียวเลยครับผมว่าเดียโก้ซิโมเน่เน้นสุดๆจะชนะขาดถึง2ประตูครับคู่นี้เชียร์แอตเลติโกมาดริดได้เลยนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตี 2ในกลุ่มเดียวกันครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับปอร์โต้จากโปรตุเกสเลเวอร์อยู่อันดับ 3 มี 3 แต้มเท่ากับปอร์โต้แต่ว่าเป็นรองประตูได้เสียนะครับเอาง่ายๆผลงานชนะ 1 แพ้ 2 เหมือนกันดังนั้นเป็นเกมลุ้นเข้ารอบครับเลเวอร์เนี่ยล่าสุดลงเล่นในบุนเดสลีกาเปิดบ้านถล่มชาลเก้มา 4-0 นะครับแต่ว่าปัญหาของทีมคือตัวหลักเจ็บหลายคนนะครับฟอเรียนเวียตคาริมเบลาลาบีซาร่าอาสมูนครับก็เจ็บแถมคืนวันนี้โรเบิร์ตเอนริชมิดฟิลด์ตัวเก่งติดโทษแบนอีกนะครับดังนั้นตรงกลางคืนนี้จะเป็นคาเรมเดเมียบายครับแนวรุกนำโดยคาลัมฮัสซันโอดอยมุซาดิยาบีกองหน้าเป็นพัทธิชิกในขณะที่ปอโต้ ก็คืนวันนี้ยังไม่มีเปเป้นะครับกองหลังตัวเก่าที่ยังเจ็บแต่ว่าจะมี1เปเป้ครับเป็นปีกตัวบราซิลครับที่เล่นได้ดีครับน่าจะลงตัวจริงคืนนี้คู่กองหน้าเป็นเอวานิวสันกองหน้าบราซิลเล่นกับมูซาตาเรมีหัวหอกชาวอิหร่านนะครับแน่นอนก่อนเกมเลเวอร์คูเซ่นถูกยกให้เป็นต่อครับเอาง่ายๆเป็นเกมแย่งเข้ารอบนะครับผมมองว่าปอโต้ก็ไม่ธรรมดาครับเลเวอร์นี่ปัญหาคือตัวหลักเจ็บเยอะเกมรับมีปัญหาเกมนี้เจอปอโต้เล่นเกมรับแน่นๆรอสวนกลับผมว่าปอโต้ไม่เสมอก็ชนะคู่นี้ซื้อ2มุมเชียร์ปอโต้นะครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 2อีกคู่หนึ่งในกลุ่ม A ครับกลาสโกเรนเจอร์จากสกอตแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลจากอังกฤษเรนเจอร์เนี่ยแพ้มา 3 นัดรวดยังไม่มีแต้มล่าสุดก็คือการบุกแพ้ลิเวอร์พูลมา 0-2 นะครับโจนี่ฟานบอนฮอสเจอปัญหาคือทอมลอเรนซ์กับยานิสฮาจี้จริงๆต้องเป็น 2 ตัวจริงครับเจ็บยาวด้วยนะครับเจอปัญหาจริงๆครับดังนั้นคืนนี้ตรงกลางจะเป็น จอห์นลุนสตัมนะครับแนวรุกแรนเคนสตีเฟนเดวิสกองหน้าเป็นอันโตนิโอโคลักหัวหอกชาวโครแอตในขณะที่ลิเวอร์พูลมี 6 แต้มจากการชนะ 2 แพ้ 1 นะครับล่าสุดลงเล่นในพรีเมียร์ลีกบุกแพ้อาร์เซนอลมา 2-3 ครับแถมต้องสังเวยหลุยส์ดิอาซนะครับที่เจ็บยาวไปอีกนะครับน่าสนใจครับลิเวอร์พูลจะมีเกมเจอกับแมนซิตี้วันอาทิตย์แต่ผมมองว่าเจอร์เก้นคล็อปก็ยังคงต้องเน้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ต้องเน้นเป็นถ้วยๆไปในการเข้ารอบครับดังนั้นฟาบินโยน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงเล่นกับเตียโก้นะครับแนวรุกพอไม่มีฝั่งของหลุยส์ดิอาซเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเดียโก้โชต้าเล่นทางซ้ายครับทางขวาโมซาร่าแล้วก็หน้าต่ำเป็นฟีมิโน่หน้าเป้าเป็นดาวินนูนเยสนะครับดูแล้ว ก่อนเกมลิเวอร์พูลถูกยกให้เป็นต่อครับผมมองว่าเรนเจอร์เนี่ยเอาง่ายๆเป็นทีมแจกแต้มในกลุ่มนี้ครับลิเวอร์พูลจะบุกชนะขาดเพื่อเข้ารอบแล้วค่อยไปว่ากันกับเกมซิตี้คู่นี้เชียร์ลิเวอร์พูลบุกชนะ 2 ประตูได้ครับสรุป 3 ทีมนะครับชอบแอตเลติโกมาดริดปอร์โตและลิเวอร์พูลนะครับเหมือนเดิมนะครับร่วมสู่กันได้ที่ไลน์แอดพักยก77ตามด้านล่างนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ